ด้านหลังผมนี่คือวัดฮงฮัมนะครับ ก็เป็นวัดที่เขามาขอเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินกันนะครับ เรามาที่นี่นะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอกันแค่ 1 คำขอเท่านั้นฮะ แต่ห้ามขอให้กับคนอื่นนะครับ แล้วเราสำเร็จเนี่ยเราก็ค่อยมาไหว้เจ้าแม่นะครับ ที่วัดฮงฮัมนะ1ปีเนี่ยจะมีเปิดคลังสมบัติเจ้าแม่นะฮะก็จะคนเยอะมากๆ แต่ในช่วงนี้ผมมาเนี่ยเป็นช่วงวันธรรมดานะไม่ได้เปิดคลังสมบัติ คนก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ ก็บรรยากาศด้านในวัดฮงฮัมจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับเราไปดูกัน บริเวณด้านข้างวัดนะฮะก็จะมีร้านขายธูปเทียนนะครับ แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทอง เยอะเลยนะ มีหลายร้านมากๆนะครับ เราสามารถที่จะหาซื้อธูปเทียน กระดาษเงินกระดาษทองบริเวณหน้า วัดได้นะฮะนี่ฮะก็สะดวกสบายนะครับ มีของแก้บนอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นะรถบัสมากันเป็นแบบคันๆเลยนะครับ มาขอสมบัติเจ้าแม่นะครับ วัดนี้นี่คนไทยนับถือมากๆนะครับ
戚靈清靜，靈堂為蕩敵妖分。